Good morning and welcome to a Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
We are looking at the Old Testament tabernacle.
ตอนนี้เรากำลังดูเกี่ยวกับเรื่องของพระพลาในพันธสัญญาเดิมอยู่นะครับ
And we are seeing Jesus and his finished work at the cross through this tabernacle.
และเราเองก็ได้เห็นพระเยซูและก็การงานที่เสร็จแล้วของพระองค์บนกางเขนโดยผ่านทางพระพลานี้
One thing we need to understand as Christians
และอย่างหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนะครับ
is that the purpose of the Bible
คือจุดประสงค์ของพระคัมภีร์นั้น
is to reveal Jesus Christ.
คือการที่พระเจ้าเนี่ยจะเปิดเผยพระเยซูคริสต์ให้กับเราได้รู้จัก
So the Old Testament
พันธสัญญาเดิม
is filled with types, symbols, and shadows of Jesus and his redemptive work.
ก็จะเต็มไปด้วยสิ่งที่เป็นภาพสะท้อนเป็นเครื่องหมายเป็นสัญลักษณ์ของพระเยซูแล้วก็การงานของพระองค์ที่พระองค์จะมากระทำบนกางเขน
It's filled with prophecies and proverbs and psalms about Jesus Christ.
เต็มไปด้วยเหมือนคำเผยพระวจนะนะครับเต็มไปด้วยบทกลอนเป็นไปด้วยสดุดีเป็นไปด้วยสุภาษิตต่างๆที่ได้พูดถึงพระเยซูคริสต์และการงานของพระองค์บนกางเขน
So many Old Testament scriptures points to Jesus Christ.
ข้อพระคัมภีร์มากมายที่อยู่ในพันธสัญญาเดิมได้ชี้ให้เห็นพระเยซูคริสต์
And the New Testament
และในพันธสัญญาใหม่นี้
is the revelation of Jesus who has already come and finished the work.
ก็เป็นการเปิดเผยให้เราเห็นว่าพระเยซูที่พันธสัญญาเดิมนั้นพูดถึงเนี่ยในพันธสัญญาใหม่พระองค์ได้เสด็จมาแล้วพระองค์ได้ทำการงานทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วให้กับเรา
And that's the purpose of God giving us the Bible.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดประสงค์ที่พระเจ้าเองได้มอบพระคัมภีร์ให้กับเรานะครับ
If you as a Christian see the Bible only as a rule book,
ถ้าคุณเนี่ยที่เป็นคริสเตียนเห็นว่าพระคัมภีร์เป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของกฎเกณฑ์ธรรมบัญญัติต่างๆแสดงว่าคุณก็พลาดจุดประสงค์ที่สำคัญไปแล้วนะ
you're missing the point.
ครับ
Even the law was given to point us to Jesus.
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยธรรมบัญญัติที่พระเจ้ามอบให้กับเราก็เพื่อจะชี้ให้เราได้เห็นพระเยซูคริสต์นั่นเอง
Because the law makes us realize how weak we are in ourselves.
เพราะว่าธรรมบัญญัติเองทำให้เรารู้นะคะว่าในตัวเราเองเนี่ยเราอ่อนแอมาก
So everything is about Jesus.
ๆดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวข้องกับพระเยซูคริสต์ทั้งนั้น เลย
And as we see Jesus through the scriptures,
และเมื่อเราเองได้เห็นพระเยซูผ่านทางข้อพระคัมภีร์
our faith will come alive and will be transformed.
เราก็จะเห็นความเชื่อของเรามีชีวิตขึ้นมานะครับแล้วเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง ด้วย
And so no matter what you're going through today,
ไม่ว่าวันนี้เนี่ยคุณกำลังเจอกับเรื่องอะไรอยู่ก็ตาม
maybe you're in bondage to a sin.
คุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตตกอยู่ในความบาป
Maybe you're lacking in life.
หรือว่าคุณมีความขัดสนในชีวิต
Maybe you're sick and diseased.
หรือคุณเจ็บป่วยมีโรคภัยไข้เจ็บ
Maybe you have Relational trouble in your family.
หรืออาจจะมีปัญหาด้านความสัมพันธ์ในครอบครัว
Maybe you're afraid of the future.
หรือว่าคุณรู้สึกกลัวว่าอนาคตจะเป็นยังไง
Whatever negative thing your heart is going through,
ไม่ว่าตอนนี้หัวใจของคุณเนี่ยกำลังต่อสู้ดิ้นรนกับสิ่งไม่ดีอะไรอยู่ก็ตาม
the key to victory and transformation is seeing Jesus Christ.
กุญแจที่จะนำคุณไปสู่ชัยชนะและเห็นการเปลี่ยนแปลงได้ก็คือการที่คุณจะต้องเห็นพระเยซูคริสต์นะ ครับ
When we take our eyes off of our life and off of our situation,
เพราะเมื่อเราเองได้ละสายตาออกจากชีวิตของเราสถานการณ์ของเรา
and we look at Jesus through the scriptures,
แล้วตอนนี้เราหันมามองที่พระเยซูโดยผ่านทางข้อพระคัมภีร์
powerful things happen in our lives.
เราจะเห็นสิ่งที่มีพลังเกิดขึ้นในชีวิตของเรา
And so we're looking at a tabernacle.
แล้วเรากำลังดูเรื่องของพระพลากันอยู่นะ ครับ
So let's go to our main text in Hebrews 9:11.
ตอนนี้อยากจะให้เราไปดูในข้อพระคัมภีร์หลักประจำสัปดาห์นะครับในฮีบรูบทที่9ข้อ11
But Christ came as high priest of the good things to come with a greater and more perfect tabernacle, not made with hands, that is not of this creation.
แต่เมื่อพระคริสต์ได้เสด็จมาเป็นมหาปุโรหิตแห่งสิ่งประเสริฐซึ่งมาถึงแล้วพระองค์ก็ได้เสด็จเข้าไปสู่เต็นท์อันใหญ่ยิ่งกว่าแต่ก่อนที่ไม่ได้สร้างขึ้นด้วยมือคือไม่ใช่เต็นท์ของโลกนี้
So Jesus is a fulfillment of the Old Testament high priest.
พระเยซูคริสต์ก็เป็นมหาปุโรหิตนะครับที่ทำให้การงานทุกอย่างที่มหาปุโรหิตในพันธสัญญาเดิมได้ทำเนี่ยเสร็จสมบูรณ์
Jesus is a fulfillment of the Old Covenant animal sacrifice.
แล้วพระเยซูคริสต์เองเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าภาพที่เสร็จสมบูรณ์แล้วของการถวายสัตวบูชาในพันธสัญญา เดิม
And Jesus is a fulfillment of every symbol in the tabernacle.
แล้วพระเยซูเองก็ได้ทำให้เครื่องหมายและสัญลักษณ์ต่างๆที่อยู่ในพระพานั้นสำเร็จลงในพระองค์
Did you know that when the Bible says
เมื่อพระคัมภีร์บอกว่า
that God came and dwelt among us,
พระเจ้าได้เสด็จมาแล้วก็ประทับอยู่ท่ามกลางพวก เรา
which is talking about Jesus Christ coming to the earth,
นั่นก็คือหมายถึงพระเยซูคริสต์เองได้เสด็จเข้ามาในโลกของเรา
the Greek word literally means
ในภาษากรีกนะครับความหมายที่แท้จริงเลยก็คือ
that Jesus came and tabernacled among us.
พระเยซูคริสต์ลงมาแล้วก็ประทับอยู่ท่ามกลางพวกเรา
He brought the presence of God.
พระองค์ได้นำการทรงสถิตของพระเจ้ามา
You see, he brought heaven down to us.
พระองค์ได้นำสวรรค์เนี่ยลงมาให้กับเรา
And so Jesus is the true tabernacle.
พระเยซูคริสต์จึงเป็นพระพาที่แท้จริง
The Israelites,
อิสราเอลนะ ครับ
they saw the shadows of the Savior, shadows of redemption through the tabernacle.
เขาก็ได้เห็นสิ่งที่เป็นแค่ภาพสะท้อนนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการไถ่หรือพระผู้ช่วยให้รอดโดยผ่านทางพระพลาในพันธสัญญาเดิม
So we have looked at the door of the tabernacle,
แล้วที่ผ่านมานะครับเราก็ได้ดูเกี่ยวกับเรื่องของประตูทางเข้าพระพลา
which teaches us that Jesus is the only door to God.
ซึ่งก็ได้เปิดเผยให้เราเห็นว่าพระเยซูเนี่ยเป็นประตูบานเดียวที่จะนำเราไปถึงพระเจ้า ได้
We have looked at the bronze altar,
เราได้ดูที่แท่นเผาเครื่องบูชาที่ทำด้วยทองสำริดนะครับ
Which talks about the cross where Jesus shed his blood for us.
ซึ่งก็เป็นเครื่องหมายที่บ่งบอกให้เห็นว่านั่นคืองานบนกางเขนที่พระเยซูคริสต์ได้ยอมสละชีวิตของพระองค์เพื่อ เรา
And then we entered into the holy place.
และเราเองก็ได้ก้าวเข้ามาสู่ห้องวิสุทธิสถานนะครับ
And on the left side, we see the golden lampstand,
แล้วด้านซ้ายมือนะครับเราก็ได้เห็นว่ามีคันประทีปทองคำ
which is the only light in the room,
ซึ่งก็จะเป็นจุดเดียวที่ทำให้ห้องนี้เนี่ยเกิดความสว่างขึ้นมา
pointing to the truth that Jesus is the light of the world.
ซึ่งเป็นการชี้ให้เราเห็นความจริงว่าพระเยซูทรงเป็นความสว่างของโลก นะครับ
And the six branches talks about the believers.
แล้วก็กิ่งต่างๆของเชิงเทียนนั้นเนี่ยที่มีอยู่ด้วยกัน6กิ่งก็พูดถึงเราซึ่งเป็นผู้ เชื่อ
That in Jesus Christ, we are also in the light and we are the light.
ว่าในพระเยซูคริสต์นะครับเราเองเนี่ยก็ได้รับความสว่างมาจากพระองค์และเราก็ได้เป็นแสงสว่างให้กับคนในโลกนี้ด้วย
Today we'll look at the right side of the holy place.
แล้วตอนนี้เราก็จะมาดูฝั่งด้านขวาของห้องวิสุทธิสถานกัน บ้าง
And you will see the table of showbread.
คุณก็จะเห็นว่ามีโต๊ะขนมปังหน้าพระพักตร์นะครับ
All right, and this also talks about Jesus Christ.
และตรงนี้เองก็ได้พูดถึงพระเยซูคริสต์ด้วย
Now, if you go back to the scripture I gave you yesterday in Hebrews 9:2,
ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูนะครับในข้อพระคัมภีร์เมื่อวานที่ผมบอกไปก็คือฮีบรูบทที่9ข้อ2
which mentions the holy place.
ซึ่งมีการเอ่ยถึงในห้องวิสุทธิสถานนะ ครับ
It says, for the tabernacle was prepared, this is Hebrews 9:2, for a tabernacle was prepared, the first part in which was a lampstand, the table, and the showbread, which is called the sanctuary.
ในฮีบรูบทที่9ข้อ2นะครับเพราะว่าได้มีเต็นท์กางขึ้นตกแต่งเสร็จแล้วคือห้องชั้นนอกซึ่งมีคันประทีปโต๊ะและขนมปังหน้าพระพักตร์
And now, so we see here six bread on each side on the table of showbread.
เราก็จะเห็นว่าตรงโต๊ะขนมปังหน้าพระพักตร์เนี่ยก็จะมีขนมปังเรียงกันอยู่2แถวนะครับแต่ละแถวเนี่ยก็จะมีขนมปัง6แผ่น
So in total, there are 12 bread.
ดังนั้นถ้ารวมกันแล้วก็จะมีขนมปังอยู่ด้วยกัน12แผ่น
And this points to the 12 tribes of Israel.
เพราะตรงนี้เป็นการบ่งบอกให้เห็นถึงอิสราเอล12เผ่านะ ครับ
But 12 also talks about completeness.
และหมายเลข12นี่ก็ถือว่าเป็นหมายเลขของความสมบูรณ์แบบ ด้วย
There's 12 tribes,
ก็เพราะมี12เผ่านะ ครับ
the 12 disciples.
มีสาวก12คน
12 is a picture of completeness.
เพราะว่าหมายเลข12เนี่ยก็ถือว่าเป็นภาพของความสมบูรณ์
Now, it's like Jesus Christ
พระเยซูคริสต์นะครับ
is the completeness of everything.
ก็จะถือว่าเป็นภาพของความสมบูรณ์สำหรับทุกอย่างเลย
Jesus Christ completes redemption.
พระเยซูทำให้งานแห่งการไถ่นั้นเสร็จสมบูรณ์ลง
And the table of showbread
และที่โต๊ะขนมปังหน้าพระพักตร์ตรงนี้
is also talking about fellowship or relationship with God.
ก็พูดถึงเรื่องของการที่เราเองได้สร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าด้วย
But before we go into this, let's read John 6:35.
แต่ก่อนที่เราจะไปดูในรายละเอียดนะครับอยากจะให้อ่านในยอห์นบทที่6ข้อ35กันก่อน
And Jesus said to them, I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger, and he who believes in me shall never thirst.
ในข้อนี้นะคะพระเยซูตรัสกับเขาว่าเราเป็นอาหารแห่งชีวิตผู้ที่มาหาเราจะไม่หิวและผู้ที่วางใจในเราจะไม่กระหาย เลย
So in essence, Jesus is telling the Jewish people,
ในความเป็นจริงแล้วนะคะพระเยซูคริสต์เองกำลังบอกกับคนยิว ว่า
I am that bread inside the tabernacle.
เรานี่แหละเป็นอาหารหรือว่าขนมปังที่อยู่ในพระพลานั้น
I am the bread that gives life.
แล้วเราก็เป็นขนมปังแห่งชีวิต
The way they make this bread according to God's instruction was very, very interesting.
เพราะว่าการที่เขาทำขนมปังขึ้นมาเนี่ยเป็นไปตามคำสั่งของพระเจ้านะครับแล้วมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เลย
Of course, this bread had to be unleavened bread.
เพราะว่าขนมปังนี้จะต้องเป็นขนมปังไร้เชื้อนะครับ
And unleavened always talks about sinlessness in the Bible.
และคำว่าไร้เชื้อตรงนี้หมายถึงว่าจะต้องไม่มีความบาปนะครับถ้าเราพูดจากความหมายของพระ คัมภีร์
When Jesus came, he came sinless.
เพราะเมื่อพระเยซูเสด็จมาพระองค์ปราศจากความบาป
He did not have the Adamic nature in him.
เพราะพระองค์เองไม่ได้มีลักษณะของอาดัมอยู่ในพระองค์เลย
That's why he could redeem man.
นี่คือเหตุผลที่พระองค์สามารถที่จะไถ่มนุษย์ ได้
And it was a genius of God, the wisdom of God,
นี่คือสติปัญญาและความเป็นอัจฉริยะของพระเจ้าจริง ๆ
to bring Jesus into the world as a human being, but without the nature of Adam.
ที่นำพระเยซูเข้ามาในโลกใบนี้นะครับในสภาพของการเป็นมนุษย์แต่ปราศจากความบาปใดๆที่ติดมาจากอาดัม
So that's why no man could redeem another man.
จึงทำให้ไม่มีมนุษย์คนไหนเนี่ยจะมาไถ่กันเองได้นะ ครับ
Because all men had Adamic nature.
เพราะว่ามนุษย์ทุกคนยังไงก็มีพันธุกรรมหรือว่าคือได้รับการถ่ายทอดมาจากอาดัม
Except <laughs> Jesus Christ.
ยกเว้นพระเยซู คริสต์คนเดียว
That's why the Bible calls him the last Adam.
และนี่คือเหตุผลที่พระคัมภีร์เรียกพระองค์ว่าเป็นอาดัมคนสุดท้าย
So Jesus is the unleavened bread of God came for us.
พระเยซูคริสต์เองก็เป็นขนมปังไร้เชื้อที่มาจากพระเจ้าและพระเจ้าก็ต้องการที่จะมอบให้กับเรา
And did you know
คุณรู้ไหมครับ
that this bread has had stripes?
ว่าที่ขนมปังเนี้ยมันก็จะมีรอยอยู่ด้านบน
And this bread had holes.
แล้วก็จะมีรูด้วยนะครับ
Now <laughs> that's very interesting.
อันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เลย
The Bible tells us Jesus was whipped before he was hung on the cross.
พระคัมภีร์บอกกับเราว่าก่อนที่พระเยซูจะถูกตรึงบนกางเขนนั้นพระองค์ได้ถูกแส้เฆี่ยนพระอง ค์
He had stripes on his back.
พระองค์นี้มีรอยเฆี่ยนอยู่บนหลังของ พระองค์
And the Bible says, by his stripes we are healed.
และพระคัมภีร์บอกว่าด้วยรอยแผลเฆี่ยนของพระองค์เราจึงหายดีแล้ว
Jesus had holes in his hands
พระเยซูเองก็มีรอยนะครับที่เรียกว่าโดนตะปูตอกลงไปที่มือ
and holes in his feet.
แล้วก็ที่เท้าของพระองค์
It's interesting
มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ
that this bread had holes and stripes.
ครับ ว่าขนมปังอันนี้เนี่ยมันก็จะมีรอยอยู่ด้านบนแล้วก็มีรูด้วยนะ ครับ
It's talking about Jesus Christ.
เห็นไหมครับว่าขนมปังตรงนี้เนี่ยก็เป็นการบอกถึงพระเยซูคริสต์อีก
And this bread would be there on the table for 1 week.
และขนมปังตรงนี้เนี่ยเขาจะวางไว้ที่โต๊ะขนมปังหน้าพระพักตร์ประมาณ1อาทิตย์นะ ครับ
And every week, the high priest would enter and change the bread and put a fresh one.
แล้วก็ทุกอาทิตย์มหาปุโรหิตเนี่ยเมื่อเข้าไปในห้องนี้เขาก็จะนำขนมปังอันใหม่เนี่ยไปเปลี่ยนนะครับ
And so when they go in at the end of the week,
และเมื่อถึงปลายสัปดาห์เนี่ยเขาเข้าไปในพระพลานั้น
the priest would actually eat the bread.
ปุโรหิตก็จะเป็นคนที่กินขนมปัง
Inside the holy place.
แต่ต้องอยู่ในห้องวิสุทธิสถานนะครับ
That's talking about fellowship with God.
ตรงนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์กับ พระเจ้า
That it is through the bread of life, Jesus Christ,
เพราะโดยผ่านทางพระเยซูซึ่งเป็นขนมปังแห่งชีวิต
that we get to fellowship with God.
จึงทำให้เราสามารถที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าได้
The best way to fellowship with people is through food.
เพราะโดยส่วนมากนะครับเวลาที่เราจะสร้างความสัมพันธ์หรือเรามาเจอกันเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดก็คือเจอกันแล้วก็ต้องกินใช่ไหมครับ
That's fellowship, you see.
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์ต่อ กัน
And so as they ate the bread in the holy place,
ในขณะที่ปุโรหิตเองได้กินขนมปังในพระพลาหรือห้องวิสุทธิสถานนั้น
it was a picture of fellowship with God.
ตรงนั้นเป็นภาพเกี่ยวกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับ พระเจ้า
And we are also made priests today through Jesus Christ.
และทุกวันนี้เราก็ได้กลายมาเป็นปุโรหิตของพระเจ้าด้วยนะครับโดยผ่านทางพระเยซู คริสต์
We have been cleansed by the blood of Jesus.
เพราะว่าเราเองได้รับการชำระให้สะอาดและโดยพระโลหิตของพระ เยซู
And we have been given the privilege to fellowship with God.
และเราได้รับสิทธิพิเศษนะครับได้รับเกียรติมากในการที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า
And it is because of the bread of life, Jesus Christ.
และทั้งหมดนั้นก็เป็นเพราะพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นขนมปังแห่งชีวิตนะครับ
And by the way, according to the rule of God,
และถ้าเราดูจากกฎเกณฑ์ของพระเจ้าแล้ว
only the priest could eat that bread.
เฉพาะปุโรหิตเท่านั้นนะครับที่จะสามารถกินขนมปังนี้ได้
Common Israelites outside could not eat that bread.
ประชาชนอิสราเอลทั่วๆไปที่อยู่ด้านนอกเนี่ยไม่สามารถจะกินขนมปังนี้ได้นะครับ
Which means this,
ซึ่งหมายความว่า
that only believers
เฉพาะผู้เชื่อเท่านั้น เฉพาะผู้เชื่อเท่านั้น
can fellowship with God.
ที่สามารถจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าได้
Which means
ซึ่งหมายความว่า
you have to be a believer in Jesus Christ to fellowship with God.
ในการที่คุณเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าได้คุณจำเป็นจะต้องมาเป็นผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ ก่อน
Now, it does not mean God doesn't love unbelievers.
แต่ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าจะไม่รักคนที่ยังไม่เชื่อนะ ครับ
He loves them.
พระเจ้ารักทุกคนอยู่แล้ว
He paid the price for them.
เพราะพระองค์เองก็ได้จ่ายราคาให้กับมนุษย์ทุกคน
The invitation is open to them.
เพราะว่าการเชื้อเชิญให้เข้ามาเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยเขาก็ได้รับการเชิญตรงนั้นด้วยเหมือนกัน
They can also come.
เขาก็สามารถที่จะเข้า มา
They can believe in Jesus.
เขาสามารถที่จะเชื่อในพระเยซู
They can eat the bread of life.
ได้ เขาสามารถที่จะเข้ามากินขนมปัง แห่งชีวิตนี้ได้
And they can have communion with God.
เพื่อที่เขาเองจะได้มีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระองค์
But you must come through Jesus Christ.
แต่ว่าคุณจะต้องเข้ามาโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์เท่านั้นนะครับ
It's interesting, the New Testament says
สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งในพันธสัญญาใหม่ก็ คือ
that through Jesus Christ, we are a royal priesthood.
ว่าโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ทำให้เราได้เป็นปุโรหิตหลวงนะครับ
Today, every believer
ตอนนี้เนี่ยผู้เชื่อทุกคนเลย
is a priest in the Spirit,
ก็ถือว่าในวิญญาณของเขาเขาเป็นปุโรหิตของ พระเจ้า
which means you can come into the presence of God
นั่นหมายความว่าคุณสามารถที่จะเข้ามาในการทรงสถิตของพระเจ้าได้ ทุกเมื่อ
and you can have intimate fellowship with God.
และคุณสามารถที่จะมีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระเจ้าได้ตลอดเวลา
There are many other details about this table of showbread that I don't have time to talk about.
มันก็ยังมีรายละเอียดอื่นๆเกี่ยวกับโต๊ะขนมปังหน้าพระพักตร์ตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าผมอาจจะไม่มีเวลาเพียงพอที่จะพูดถึงทุกราย ละเอียด
But it's just important to understand
แต่อยากจะให้เราเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับ
that that is pointing to the bread of life, Jesus Christ.
ว่าขนมปังที่อยู่บนโต๊ะตรงนี้เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นขนมปังแห่งชีวิต
And it's talking about our fellowship with God.
แล้วก็ได้พูดถึงความสัมพันธ์ที่ดีของเรากับพระเจ้า
What a wonderful picture.
เป็นภาพที่สวยงามเหลือเกินเลยนะ ครับ
I hope that this blesses you.
ผมก็หวังว่าความจริงวันนี้เนี่ยมันจะเป็นพระพรให้กับคุณอย่างมหาศาล
Well, we pray that you will have a blessed day today.
เราก็ขออธิษฐานนะคะว่าวันนี้จะเป็นวันที่เต็มล้นไปด้วยพระพรของ พระเจ้า
We'll see you again tomorrow.
และพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่นะครับ